อุทยานแห่งชาติพาดพาดแมทเป็นอุทยานแห่งชาติที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกสุดของประเทศไทยสามารถรับชมพระอาทิตย์ขึ้นได้เป็นจุดแรกของประเทศไทยอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีจุดที่น่าสนใจคือภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ผาแต้มผาหมอนผาลายประติมากรรมธรรมชาติเสาเฉลียงและจุดชมพระอาทิตย์แสงแรกแห่งสยามอุทยานแห่งชาติผาแต้มมีพื้นที่ราวสามร้อยสี่สิบตารางกิโลเมตร มีพื้นที่ติดกับประเทศลาว โดยมีแม่น้ำโขงเป็นเส้นแบ่งพรมแดนชมภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์ริมหน้าผาที่ยาวที่สุดในประเทศเสาหินรูปร่างแปลกตาและทุ่งดอกไม้เล็กๆหลากสียามปลายฝนต้นหนาว พื้นที่ประมาณสามร้อยสี่สิบตารางกิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่อำเภอโขงเจียมอำเภอศรีเมืองใหม่และอำเภอโพไทยมีอาณาเขตติดกับสาธารณรัฐประชาธิปประชาชนลาวโดยมีแม่น้ำโขงเป็นเส้นแบ่งพรมแดนที่ทำการอุทยานแห่งชาติผาแต้มตั้งอยู่ในบริเวณบ้านหนองผือน้อยตำบลไผ่อำเภอโขงเจียมสภาพภูมิประเทศโดยทั่วไปของอุทยานเป็นที่ราบสูงและเนินเขามีหน้าผาสูงชันซึ่งเกิดจากการแยกตัวของผิวโลกสภาพป่าเป็นป่าเต็งรังมีหินทรายลักษณะแปลกตากระจายอยู่ทั่วบริเวณและมีพันไม้ดอกที่สวยงามขึ้นอยู่ตามลานหินสถานที่ที่น่าสนใจในเขตอุทยาน ได้แก่เสาเฉลียงจากถนนทางขึ้นอุทยานจุดนี้อยู่ก่อนถึงผาแต้มและศูนย์บริการนักท่องเที่ยวประมาณหนึ่งกิโลเมตรเป็นเสาหินธรรมชาติที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำและลมมีลักษณะคล้ายดอกเห็ดเรียงรายกันอยู่หินดังกล่าวจะปรากฏเห็นซากเปลือยกรวดทรายอยู่ในเนื้อหินสันนิษฐานว่าเมื่อประมาณล้านกว่าปีมาแล้วบริเวณนี้เคยเป็นทะเลมาก่อนชาวบ้านเรียกเสาหินที่คล้ายดอกเห็ดนี้ว่าเสาเฉลียงแผลงมาจากคำว่าเสลียยงที่หมายถึงเสาหินผาแต้มและผาขามลักษณะเป็นลานหินโล่งมีพื้นที่ต่อเนื่องกันและชายขอบเป็นหน้าผาสูง เบื้องล่างคือแม่น้ำโขงซึ่งเป็นพรมแดนธรรมชาติกั้นระหว่างไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวผาแต้มได้ชื่อว่าเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ